พวกเขาเหล่านี้คือเสกฟอร์มฟรุตอินมาแล้ว ดูหน้าเลยครับ
ครับวันนี้
อ๋อสวัสดีครับพบกับอีกครั้งครับกับรายการอะไรพี่ฟรุต
บี เอ็ม ที วี ครับผมไม่ไร้สาระอย่างที่คุณคิดครับ
ฉบับ ฉบับอะไรเอ่ย
ฉบับอะคูสติกสองครับผม
ก็พัดสอนครับก่อนหน้านี้เราเล่นเพลงอะไรเอ่ย
เพลงขอบคุณท้องฟ้าเรียแลนครับ
Yeah
วันนี้เราจะมาเล่นเพลงลูกอมนะครับผม
ลูกอมครับ
หลายๆคนคงยังไม่เชื่อว่าขาล็อกอย่างผมจะมาเล่นเพลงแบบนี้ได้เนาะ
โอ้ ใช่เลยของผมด้วยโอ้โหไม่เคยเห็นนะสิครับ โอเค เริ่มเลย one two three four
ถูกต้อง
โอ้ เอาไหมครับ นะ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตามีแต่เธอ ดวงดาวนับร้อยนั้นส่งความรักให้เรา ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากนี้ไป หัวใจ มีแต่เธอ ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหม ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร ที่ผมใจคือใจมีเธอ จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
ด้วยรัก
รักที่ห่วงใย
โอ้ย
ฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาว่าจะดูแลจากนี้ไป เราจะเดินขอบฟ้า
ฟ้าหมู่ดาว
จะไม่มีความเหงาที่เข้ามาทำร้าย แต่เธอ นั้นเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจากนี้
ตลอดไปจบ
ตลอด
อืม
ปอ ตลอดไป
เกือบขอบคุณรายการนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน